จำไม่ดีนะไก่กี้ไก่เจียวไว้
จะได้เรียนรู้ในบทเรียนการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้ามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การพิสูจน์ข้อมูลลูกค้า สอง เทคนิคการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ถ้าพร้อมแล้วคลิกที่ปุ่มถัดไป เพื่อเข้าสู่บท
สวัสดีครับพี่พัดเจอพอดีเลยครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามหน่อยครับ
เรื่องอะไรคะน้องการ
คือเมื่อวานลูกค้าก็โทรมาบ่นว่าทำเรื่องขอสินเชื่อทำไมไม่ผ่าน ทำไมทำยากจัง ถามข้อมูลไปก็เยอะแยะ ทั้งเรื่องธุรกิจและก็เรื่องส่วนตัว แถมขอเอกสารอีกเพียบเลย แล้วมาบอกว่าไม่อนุมัติ เขาก็ไม่ค่อยพอใจครับ ถามผมว่าเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินเขาว่าไม่ควรได้ ผมก็เลยอยากจะมาถามพี่พัดไว้เป็นความรู้ครับ ว่าธนาคารมีเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่ออย่างไรครับ
อ๋อ แบบนี้คงโดนลูกค้าจัดชุดใหญ่มาเลยใช่ไหมคะ มามาเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังค่ะ นาสินเชื่อของธนาคารมีสามข้อคือ หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการกู้เงิน ผู้กู้จะนำเงินกู้ไปทำอะไร แล้วเกี่ยวกับกิจการหรือไม่ ให้ไปแล้วจะช่วยให้กิจการมีกำไรมากขึ้นหรือไม่ สอง การชำระเงิน พิจารณาดูแหล่งที่มาของการชำระคืนเงินกู้ และระยะเวลาการชำระคืนซึ่งจะดูในเรื่องของความสามารถในการชำระคืน และพฤติกรรมการชำระเงินที่ผ่านมาในอดีต มีปัญหาการชำระเงินคืนจากที่อื่นไหม มีวินัยการเงินหรือไม่ และ สาม การป้องกันความเสี่ยง คือผู้กู้มีหลักประกัน หรือบุคคลค้ำประกันหรือไม่ค่ะ ซึ่งการจะได้มาซึ่งข้อมูลเหล่านี้ ธนาคารก็ต้องมีการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้าค่ะ
ทำไมต้องมีการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้าครับ
เนื่องจากการพิสูจน์ข้อมูลลูกค้าเป็นกระบวนการที่เราใช้ในการรู้จักลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นประวัติการใช้เครดิต ผลการดำเนินงานทางการเงิน หลักประกันและผู้ค้ำประกัน ซึ่งใช้ในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อของธนาคาร มูล การหมุนเวียนบัญชีกระแสรายวันย้อนหลัง หกถึงสิบสอง เดือน ประวัติเช็คคืนย้อนหลังภายใน หก เดือนการหมุนเวียนของสินเชื่อประเภททุนหมุนเวียนย้อนหลัง อย่างน้อย หก เดือน มีการใช้เกินวงเงินหรือไม่ ประวัติการชำระหนี้ ประวัติข้อมูลเครดิต ประวัติการดำรงสต็อกสินค้าหรือวัตถุดิบ ประวัติการใช้สินเชื่อหรือวงเงินต่างประเทศ ซึ่งที่มาของข้อมูลจะมาจาก การสัมภาษณ์ผู้บริหาร เอกสารข้อมูลเครดิตบูโร รายงานการเดินบัญชีทั้งที่มีอยู่กับธนาคาร และธนาคารอื่น รายงานการตรวจสอบสต็อกหรือวัตถุดิบ งานทางการเงินจะประกอบด้วยข้อมูล งบการเงินที่ได้รับการตรวจสอบหรือไม่ได้รับการตรวจสอบ ชื่อผู้สอบบัญชี เลขที่ผู้ตรวจสอบ ชื่อสำนักงานของผู้สอบบัญชี การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน อันดับเครดิตลูกค้าทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ การวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ ประมาณการทางการเงิน ซึ่งที่มาของข้อมูลจะมาจาก การสัมภาษณ์ผู้บริหาร สมาคมผู้สอบบัญชี งบการเงินที่ผ่านการรับรองจากผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ประเภทงบการเงิน งบสรรพากร งบดุล งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด หมายเหตุประกอบงบการเงิน รายงานผู้สอบบัญชี งบการเงินที่ต้องการ งบการเงินย้อนหลัง สาม ปีติดต่อกัน โดยปีสุดท้ายต้องเป็นงบการเงินปีล่าสุด ประกันและผู้ค้ำประกัน จะประกอบด้วยข้อมูล ประเภทหลักประกันที่ธนาคาร มูลค่าหลักประกัน ภาระหลักประกัน ซึ่งที่มาของข้อมูลจะมาจาก การสัมภาษณ์ผู้บริหาร แบบสำรวจหลักทรัพย์ และราคาประเมินหลักประกัน ที่เสนอขอวงเงินในครั้งนี้ ข้อมูลทั่วไป เอกสารการตรวจสอบภาระของผู้ค้ำประกัน
ครับ
การจะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลดังกล่าวข้างต้น ต้องอาศัยเทคนิคการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ซึ่งการตรวจสอบข้อมูลนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานศูนย์ธุรกิจค่ะ
พนักงานศูนย์ธุรกิจต้องตรวจสอบข้อมูลอะไรบ้างครับ
หน้าที่ของพนักงานศูนย์ธุรกิจต้องตรวจสอบข้อมูล สาม ส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง Capacity และ Capital สอง Character และ สาม Collateral ค่ะ Capacity และ Capital จะเป็นตัวบ่งบอกความสามารถทางการเงินของผู้กู้ในการชำระคืน หากเราไม่สามารถเชื่อใจได้ว่าผู้กู้มีกำลังทรัพย์มากพอในการชำระคืน การที่ผู้กู้จะได้รับเงินก้อนนั้นย่อมเป็นเรื่องยากค่ะ เราจึงต้องมีการตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้กู้สามารถชำระคืนได้จริงค่ะ การตรวจสอบข้อมูลในส่วนของ Capacity และ Capital จะประกอบด้วย หนึ่ง งบการเงินรับรอง สอง งบบริหาร สาม รายได้ สี่ ลูกหนี้การค้า ห้า เจ้าหนี้การค้า และ หก การตรวจสอบ Bank Statement ค่ะ การดำเนินงาน และฐานะทางการเงินของธุรกิจ โดยให้เริ่มพิจารณาจากงบการเงินที่ผู้สอบบัญชีรับรองล่าสุด สอง งบบริหาร หากงบรับรองไม่สะท้อนทรัพย์สิน และหนี้สินที่แท้จริง ให้ของงบบริหาร เพื่อทราบผลการดำเนินงานที่แท้จริงของกิจการ และต้องเริ่มดำเนินการตรวจสอบข้อมูลใหม่ สาม รายได้ ตรวจสอบรายได้ด้วยรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ ภพสามสิบ และรายงานการเดินบัญชีธนาคาร Bank Statement สี่ ลูกหนี้การค้า เป็นการตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของ การขายสินค้ามี แวต ควรสอดคล้องกับยอดขาย ภพสามสิบ และ credit term การขายสินค้า non แวต ควรมีเอกสารการขายที่สามารถสุ่มตรวจได้ และสอดคล้องกับการรับเงินฝากเงินเข้าในบัญชี และควรขอรายชื่อลูกหนี้รายใหญ่ สาม รายแรก และสุ่มตรวจเอกสารการซื้อขายของลูกหนี้เหล่านี้ ห้า เจ้าหนี้การค้า เป็นการตรวจสอบข้อมูล จากการซื้อสินค้าที่มี แวต ควรสอดคล้องกับยอดซื้อใน ภพสามสิบ และ credit term จากการซื้อสินค้าที่เป็น non แวต ควรสุ่มตรวจเอกสารผู้ขายว่าสอดคล้องกับการจ่ายเงินโอนเงิน เพื่อชำระจากบัญชี non แวต และสุ่มตรวจเอกสารซื้อจากผู้ขายรายใหญ่ โดยพิจารณาระยะเวลาการให้ credit term พร้อมการจ่ายเงินตามคำสั่งซื้อใน statement และ หก การตรวจสอบ Bank Statement เป็นการตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของ การรับเงินรับอย่างไร เช่น เงินสด เช็ค เงินโอน การจ่ายเงินจ่ายอย่างไร เช่น เงินสด เช็ค เงินโอน และรายได้ตาม Statement ต้องหักรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง รายการที่เป็นการเบิกเงินกู้ สอง รายการที่เป็นการต่อตั๋ว สาม รายการกู้โอน สี่ รายการเช็คการค้าคืน และ ห้า รายการฝากถอนยอดเดียวกันวันเดียวกัน ถ้าแปลตรงตัวคือ character หรือลักษณะนิสัย จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือ และความรับผิดชอบของผู้กู้ ลองนึกว่าถ้าเราเป็นเจ้าของเงิน เราต้องการมั่นใจว่าได้รับค่างวดคืนทุกเดือน ในฐานะคนปล่อยกู้ ย่อมต้องการจำกัดความเสี่ยงให้น้อยที่สุด การที่ผู้กู้มีความรับผิดชอบจ่ายตรงเวลาในอดีต เป็นตัวการันตีว่าเราจะได้รับเงินคืนอย่างแน่นอนค่ะ การตรวจสอบข้อมูลในส่วนของ character ประกอบด้วย หนึ่ง หนังสือบริคณห์สนธิ สอง สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น และ สาม รายงานข้อมูลเครดิตหรือ เอ็น ซี บี สอง สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น และ สาม รายงานข้อมูลเครดิตหรือ เอ็น ซี บี ข้อมูลคือ Collateral หรือหลักประกันที่ใช้ค้ำกิจการ ในกรณีที่ผู้กู้ผิดนัดชำระ หากเกิดกรณีหนี้สูญ เราจะสามารถมั่นใจได้ว่า ธนาคารจะไม่เสียเงินไปทั้งหมด การตรวจสอบข้อมูลในส่วนของ Collateral จะประกอบด้วย การตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ของผู้กู้ ประกอบไปด้วย ที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง เครื่องจักร และอื่น ๆ ที่เป็นของผู้กู้ คะมีแค่ สาม ส่วนหลัก ๆ คือ ประวัติการใช้เครดิต ผลการดำเนินงานทางการเงิน หลักประกันและผู้ค้ำประกัน ซึ่งเป็นเกณฑ์ในการประเมินผู้ขอสินเชื่อ หรือถ้าพูดให้เห็นภาพคือ ช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่า ผู้กู้รายนี้มีกำลังความสามารถในการผ่อนชำระคืนหรือไม่นั่นเองค่ะ หรือผิดเพื่อเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ